เจอด้วยความบังเอิญครับผม กบตัวใหญ่มาเลยนะครับผม ผมตามผมไปดูครับผมว่าเราจะได้กบ พบกับผม นุคนหลังเขาครับผม วันนี้ก็พามาอยู่ที่นี่ครับ ป่าครับผม อยู่ที่ทุ่งนาครับผม วันนี้เราก็จะพามาจับเขียดจับกบกันนะครับผม แบบบ้านๆแบบอีสานครับผม ฝนตกครับผม ตอนเย็นครับผม นี่ครับผม เราไม่ได้ถ่ายตอนที่เราจับครับผม นี่ เราได้มาแล้วหนึ่งตัวครับผม เราขี่รถมาเราเจอด้วยความบังเอิญครับผม กบตัวใหญ่มาเลยนะครับผม ผมตามผมไปดูครับผมว่าเราจะได้กบได้อึ่งได้เขียดอีกไหมครับผม ไป ตามผมไป ไป คนเราเจอละ ไปแล้ว บ่ได้วะ
เขาเล่นเบรกแล้วก็
ไปต่อ อ๋อ เราเจอแล้วทุกคน มาดูดิ เขียดอะไรวะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห เราไม่เอาครับ เราจะปล่อยมันทุกคน หลังเป็นไรไม่รู้เนี่ย โดนอะไรกัดไม่รู้ครับ ไม่เอา เราจะไปต่อ หลังเป็นหยังก็บ่รู้วะ ไป
ไปถ่ายเอา
นี่ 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 เอาข้องมา ขอข้องหน่อย ฝนตกไม่แรงครับผม ตอนเย็น ฝนตกบ่แฮงปานใด เขียดกบบ่ค่อยออกปานใดครับ พอแต่ได้อยู่ได้กินครับผม มาพี้ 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 เฮ้ย กะบ่เบิ่ง เสร็จครับผมหลุดออกจากคลองครับผม เบิ้งนี่แม่เอาออกมาหน่อย เอาครับผมโอ้เก็บบ่ได้ครับผม คุบว่ามันกบเลย นี่ครับหลายอยู่ครับทางพี่ โอ้ ครับผมเจออึ่งครับผมตามมาครับอึ่งน้อยครับผมนี่เบิ้งเบิ้ง เบิ้งให้ผู้ชมเบิ้งอึ่งครับผม อึ่งเบิ้งให้ผู้ชมเบิ้งเลย นี่ครับ นี่ครับ อึ่งครับผม นี่ หาต่อครับผม นี่บ่หลายปานใดครับผม มีแน่บ่มีแน่บางมงก็มีหลายตัวบางมงก็บ่มีหลายตัว นี่ครับผมหากินแบบบ้านๆของผม ฝนตกมาครับก็หาคุบเขียดครับผม นี่นะข้างบนไผวะ มา มีกบบ่กบผมว่าออกจากตาเลย เบิ้งเบิ้ง พอแต่เขียดไล่ครับผม อ่ะ ครับผมเราก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่ครับผมทางกลับบ้านแล้วครับผม ครับผมเราก็มาถึงบ้านแล้วครับผมเราก็มาต้มน้ำครับผมนี่ต้มน้ำครับผมต้มน้ำเพื่อจะนี่ ลวกกบกับเขียดครับผม แต่กบเราจะไม่ลวกครับผมกบจะเอาขังไว้ครับผม นี่มาดูครับผมนี่วิธีการลวกต้มน้ำครับผม นี่เราจะรอให้น้ำเดือดครับผม ครับผมเราจะแยกกบกับเขียดออกครับมาดูท่านผู้ชมมาดู นี่ครับสีแยกออกเลยเดี๋ยวกบออก เอาสีขังกบไว้ครับผมนี่ กบเสียวออก เอาสีลวกเขียดครับผม นี่ ครับผมเราจะขังไว้ครับผม น้ำสีเดือดแล้วพี่น้องนี่ครับน้ำเริ่ม สีร้อนแล้ว ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม ลวกแล้วครับผม นี่ครับผมหาอยู่ให้กินแบบบ้านๆครับผม นี่ทีนี้เขาก็อิ่มแล้วครับผม เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม เราสีลวกน้ำร้อนนะครับผมใส่ตู้เย็นไว้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็ได้อยู่ได้กินครับผม ถึงสิบ่หลายครับผม นี่ แค่นี้เขาก็อิ่มแล้วครับผม กับกบตัวหนึ่งครับผม ป่นครับผม ป่นเช้า สุดยอดหลายครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม สิมาล้างครับผม ล้างทำความสะอาดใส่ตู้เย็นครับผมนี่ ครับผม แบบอยู่แบบบ้านๆครับ แบบอีสานครับผม ฝนตกมากครับผม บ่อึดแต่แนวกินครับผม นี่สินะครับ นี่ครับผม นี่ ครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ของเราครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผม นี่ครับผม โอเค